กันเน้นไปทั้งเตารีดคือเก่านี่ล่ะ
ครับเนี่ยเนี่ยเตารีดน้องปูเนาะ
ฟังเด้อมี
ค่ะ
ครับผม
ห้าศูนย์หกสาม
ห้าศูนย์หกสาม
ค่ะ
อ่า
ครับ
มีห้าศูนย์หกสาม
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาตามตัวเลขเนาะครับ ของปูสายเขมรนะครับ พอดีเพิ่นได้ทำพิธีนะครับเหรียญห้างนะครับ อืมกับเตารีดโบราณครับ เตารีดโบราณนี่งวดที่แล้วให้สามตัวตรงเนาะครับ ไปฟังปูนะครับ ปูเพิ่นทำพิธีจังไดเนาะครับอืมปูเพิ่นสิเว้าให้ฟังเนาะครับก็มาตามเป็นงวดแรกเนาะครับ เลข เอ่อเตารีดโบราณกับเหรียญห่างเนาะครับ ไปรับชมคลิป ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ขวัญฟ้าพาโชคนี้ด้วยครับ เด้อไปครับผม
โอ
เฮ็ดแต่ตัว
้ ครับ
เนี่ยนะเงินห้างเงินเงินงูสิงสองหัว
ครับ
อืม
สวดไปแล้วเพิ่นก็ได้สองหัวคือกันกับงูสิงเนาะว่าก็ได้ตีไปหาแปดแปดหาไว้แม่นว่า
ครับ ครับปู
ค่ะ
เออนั่นน่ะก็ได้ตีไปแปดหาหาแปดไว้
ครับ
อ่าผู้มักอันตั้งนั้นมันก็ว่าเจ็ดหรือตีว่าสามหันหาเงาก็ว่าไป
ครับปูอันนี้ก็ชัดอยู่ที่ปู
อ่าศูนย์
ศูนย์เจ็ด
อ่าตัวนี้ก็ศูนย์คือกันมันน่ะ
ห้าแปด ครับผม
เอาเขาใจดูพี่เบิ่งเอา
อืม
อืม
อันนี้ห้าศูนย์หกสามแม่นบ่ค่ะปู่
เออ แมนเขาก็จับเอาสองตัว
ครับ
ค่ะ
เอานะ
อืม
อ่าผลสุดท้ายแหละ
อันนี้ อันนี้เอาเตารีด
เตาเตารีดงอนไก่
เตารีดงอนไก่
อ่าตัวนี้เตารีดงอนไก่ที่เอามาสวดงวดก่อนได้หนึ่งเก้าหกกับสองศูนย์
ครับปู
ค่ะ
เอออยู่ในน่ะเพิ่นจับมุนเบิดแล้วเพิ่
โอ
ค่ะ
นพากันจับมุนเบิด้แล้ว
ครับผม
มันมีใบเก่าเพิ่นอยู่เพิ่นพากันเขียนไว้อยู่ตัวเพิ่นเอาไปใช้กันเบิดบุ
ครับ
ผู้นั้นมาจับผู้นี้มาจับเขาไปนำอ่า
อืม อืมอืม
แต่ว่างวดนี้งวดวันที่สิบหกมิถุนายนนี่แหละ
ครับ
ก็คือที่เน้นย้ำไปอยู่ในเตารีดงอนไก่คือเราเพราะว่างวดแรกเขาไปแล้วงวดสองต้องเข้าอีก
ครับ โอ้โห
ค่ะ
นะ
ชัดที่นี่ครับผม
อืม
เพราะว่าขั้นตัวใดเคยสวดเขาก็ต้องเขานะ
ครับ
ค่ะ
งวดที่มันออกหนึ่งเก้าหนึ่งเก้านั่น เป็นเงินล่อหาพศอ่าสองสี่สี่สองงวดนั่นเอามาสวด
ครับปู
สามงวดเข้าสามงวดวันนี้เพิ่นบ่ได้เอามาก็เลยได้เตารีดงอนไก่มาสวด
ครับ ครับ
อืม
ค่ะถ้าเตารีดงอนไก่อยู่ไสล่ะเจ้าค่ะ
โอ้
เตารีดงอนไก่
ค่ะ
เตารีดงอนไก่เพิ่นก็เอาไปแล้วของ
เพิ่นเอาอ๋อ
โอ้เพิ่นเอา
เพิ่นเนาะ
เพิ่นเอาอ๋อ
ไปแล้วโอ้
โยมเออโยมอยู่บ้าน
เพิ่นเอามาสวดมาปู
โอ้ค่ะ
เออเพิ่นเอามาสวด
ครับ
ก็เลยเอาไปให้เพิ่นเนี่ยเพิ่นเขาขึ้นไปเนาะก็บ่อยากเอาไว้บางครั้ง
ครับ
ค่ะ
มันก็บ่มีผู้อยู่นี้
ครับปู
อ่า
อืม
อืม
บางเทื่อผู้มีตีเร็วมือเร็วเนาะของเพิ่น
ก็ ค่ะ
ครับอ๋อได้งวดที่แล้วได้หนึ่ง
หนึ่งเก้าหกตรงๆเลยหนึ่งเก้าหกแล้วก็สอง
เก้าหก โอ้ครับปู
อ๋อ
ศูนย์เห็นว่าที่เฮ็ดไว้วงกลมไว้ให้
ครับ
ครับ
อืมอืมอืม
อืมแต่งวดนี้ก็ยังเน้นย้ำให้คือเก่า
ครับผม
เน้นย้ำเตารีดหงอนไก่
ค่ะ
ครับ
เก้าดู เออคือเรา
อันนี้บ่ครับเตารีดขนไก่
นี่เตารีดนวลไก่
แม่นจ้ะ
อ๋อ
เออตัวนั้นเตารีด
นี่เนาะครับ
ครับ
มันไกลเพราะว่าเงินห้างหัวก็สวดเทื่อแรก
ครับปู
กะกะกะจักอยู่ไหน
โอ้อัน อันนี้เงินห้างหัวกระสวดเท่าแรกศูนย์เจ็ดห้าแปดนี่บ่ค่ะ
แม่นสวดเทื่อแรกเงินห้าง
โอ้ค่ะ
ครับ
เออเงินห้างสวดเทื่อแรกตัวนี้สวดอีกครั้งงวดที่สอง
อืม
วันที่สองเนาะปูเนาะ
แม่นงวดที่มานี่ล่ะสิบหกมื้ออื่นนี่ล่ะ
อืม
ครับปูเก้าศูนย์หกสามบ่ปูเนี่ย
เออ กะเอาแต่เฮาสิเฮ็ดไป
ครับหรือหาศูนย์หกสาม
อืมแต่ว่าปู่ก็จับ
ครับ
อืม
ไว้ให้หลายตัวแล้วก็หมุนกันอยู่ในนี่ล่ะมันมันบ่หลายตัวดอกก็คือดึงตัวนั้นมาใส่สรุปแล้วมันก็สิเป็นแค่สองคู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่ไปจั่งซี้ล่ะอืม
หมุนอยู่นี่มาปู ครับ ครับปู
ค่ะ
อืม
ตัวตัวเลขชัดเนาะ
เราก็เอาไปใช้ดุลพินิจเบิ่งให้ FC แอดมินผู้ออกแมวเราเอาไปเบิ่ง
ค่ะ
ครับ
อ่า เอาไปตีเบิ่งค่ามัน
อืม
ได้ค่ามันถือตั้งผู้ซื้อได้ก็ดีนำ
ครับผม
อ่า
ค่ะ
ลอตเตอรี่คิดว่าช่วงนี้ก็คือสิอ่อนๆแน่แล้วล่ะ
ครับ
แต่ว่าอันหกสามนี่ก็ตรงกับอันที่ปูเน้นให้
อ่ะ
ครับ
แม่นจ้ะ
ค่ะ
เพราะว่าเลขที่ลงไปหันเอาอยู่ในนี่หมด
ครับปู
แล้วก็ไปตรงกับหวยซองห้าหมื่นมันก็ตรงกันอีกบัดนี้
ครับปู
ค่ะ
แม่นบ่
ครับ
ตรงกับซองห้าหมื่นแล้วก็มาสวดตรงตัวเตารีดแล้วก็ไปตรงกับสูตรเลขคำนวณอีกบัด
ครับ
ค่ะ
คือซองห้าหมื่นมาแล้วก็หวยคำนวณมาขั้นเลขซุมนี้ที่ถือก็ขอให้สวดขึ้นมาให้ได้ตัวเดียวกัน
ครับปู
ก็ได้อีหลีก็จักสิออกบ่ออกนะ
อืม
ครับ
ค่ะ
อ
แต่มันสิออกบ่ออกแต่ว่าอยู่ในคลิปเฮาก็อัดไว้อยู่
ืม ครับปู
อัดไว้อยู่ก็วางไว้ซื่อๆนี่ล่ะเทียนมันก็บ่ได้เขียนไปตามภาพจิตนาการเจ้าของดอก
ครับปู โอ้
เทียนเฮาก็วางไว้ที่ล่ะเนี่ยเพิ่น
ครับปู
อืมครับ
ก็ไปเองของเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ
อ่า
ค่ะ
ผู้กันเฮาบ่เคยเบิ่งเคยเห็นเฮาก็วางไว้ที่ล่ะเทียน
อืม ครับปู
อืมครับ
เออ มันก็ขึ้นไปเอง
อ๋อ
มันก็เพิ่นก็ไปจังซั่นให้นะ
ครับอ
อืม
เออืเฮาก็บ่ได้ว่าสิไปวาดไปเขียนเอาคือปากกาเฮาล่ะแม่นบ่
ม ครับผม
ค่ะ
เอาแต่ใช้ดุลพินิจใช้วิจารณญาณเบิ่ง
อืม
ค่ะ
อ่า
ครับ
เอาไปเป็นแค่แนวทางเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ผ่านมีโชคมีลาภเฮาถ้าได้ขุดน้ำบ่อก่อศาลานำกัน
ครับปู
อ่าขอให้บุญญาบารมีทุกคนก็ที่เกิดนะ
ค่ะ
ขอให้สายบุญทั้งหลายก็ให้พากันให้ได้เกิด
ค่ะ
อ่า
ครับ
ถ้ามีบุญเกิดก็ให้มันได้ร่วมได้สร้างช่วยกัน
ครับปู
อ่าอันใดมันก็บ่มีสิ่งแน่นอน
ค่ะ
มันก็เป็นรูปสมมุติ อันนี้ก็เฮ็ดขึ้นมาแค่สมมุติ เอาความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ
เนาะ
ครับ
อืมเขาชอบก็จัดขัดเฮาก็ผ่านไป
ครับปู
ค่ะปู
แต่สุดท้ายแล้วคันแม่นโค้ง โค้งสุดสุดสุดมืออื่นก็ออก
อืมครับ
ค่ะ
กันเน้นไปทางเตารีดคือเก่านี่ล่ะ
ครับเนี่ยเนี่ยเตารีดน้องปู
ค่ะ
ฟังเด้อ
เนาะ
ค่ะ
มีห้าศูนย์หกสาม
ครับผม ห้าศูนย์หกสาม
ค่ะ
อ่า
ครับ
มีห้าศูนย์หกสามคือจับไปให้แล้วก็คือจับศูนย์สามศูนย์หก
ค่ะ
ครับ
ศูนย์ห้าหกสาม
ครับ ครับปู
มีเท่านั้นอ่า
อืมค่ะ
ตัวตัวเติมใส่ก็คือ อ่าหงอนไก่โอ้ย
นี่นะครับ
ไอเตารีดอ่า
เหล็กกันห้างบอกปูครับ
โอ้ยเออเลขเงินห้าง เติมใส่ก็คือแปดห้าห้าแปดเท่านั้น
ครับชัด
อืม
เด้
โอ้ค่ะ
ก็ปูเนาะครับเนาะ
แมน
ครับตัวนี้จะเป็นศูนย์เจ็ดศูนย์สามกระไดที่ปู
แมน
ครับผม
ถ้าใจปูอยากหักหางมันออกเป็นศูนย์สามเพื่อนกับเตารีดอย่างเงี้ย
ค่ะ
นั่นแหละอ่ะ
ครับ โอ้อันนี้เลขเงินห้างทำพิธีครับท่านผู้ชมครับ
อ่า
นี่ปูทำพิธี
เราก็เบิ่งเอา
ครับ
อืม
อันนี้งวดแรกแม่นบ่ครับ
จ้างวดแรกตัวนี้งวดแรกตัว
อ๋องวดแรก
ครับ
นี้งวดที่สองแล้ว
งวดที่สอง
ค่ะ อันนี้
อืม
ตาลีดงอนไก่เนาะค่ะ
อ่า
การที่ว่างูสิงสองหัวนี่ค่ะ
ครับ
นั่นล่ะนั่นล่ะอันงูสิงสองหัว
นี่งูสิงสองหัว
โอ้ค่ะ
อ่าเป็นเงินเงินล่างงูสิงสองหัวนั่นน่ะ
ครับ
โอ้ค่ะ
ครับปู
มีสองหัวก็สวดขึ้นมาก็ได้สองหัวคือกันแต่มันหัวบ่ต่อกันก็ได้สิว่า
ครับปู
อืมครับ
จังได
ตรงกับที่ปูเน้นไห้เลยนี่ครับเนี่ยแปดห้าห้าแปดเนี่ย
นั่นน่ะ แม่น
ครับ
ครับผม
นั่นน่ะ ตรงกันไปหมดทุกตัว
ครับ
อ่า
อืม
เป็นหยังคือว่า70คือบ่มี07คือบ่มี อันบ่มัก
ครับ บ่มากกว่าโนปู
ค่ะ
อ่า
ครับ
บ่มักอืมบ่มักบัดนี้อยู่เงินเตารีดไอ้อยู่เตารีดนี่ สวดเป็นหยัง53คือบ่มี35คือบ่มีบ่มัก
ค่
ครับ
ผู้มักก็ซื้อเอา
ะ ค่ะ
ครับ
ผู้ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้นั่นบ่
ครับ เอาปูปูนี่ตีเป็นนะครับศูนย์เจ็ดหรือศูนย์สาม
ค่ะ
ปู่ก็สิใส่ไป03พู้นแหล้วมันตรงกันกับเตารีด
ศูนย์สามห้าแปดนะปู
อืม
แม่น
ครับ
ค่ะ
อา
นี่ครับ
ตีไป0358คือกัน
เลขเงินห้างปูทำพิธีครับผม
อา
แล้วก็เลขเตารีด
อา
เขาเขาเอ่นว่าเตารีดยังปู
เตารีดโบราณ
เตารีดโบราณ
เตารีดโบราณหงอนไก่เก้ารู
ครับ
ตั้งแต่เราดังไฟถ่านแดงๆแม่นบ่
อ่าครับ
ค่ะ
เอาถ่านลงไปใส่ในเตารีดนั่นแม่นบ่
ปู
อืม
ครับ
เออเพิ่นก็มาถูผ้าน่ะรีดถูผ้าตั้งแต่ก่อนเนาะก็บ่ทันได้เกิดจักคนดอกเรานั่งอยู่
ครับผม ครับ อืม
ค่ะ
แต่ผู้ออกมา60 70ปีเราก็ว่าบ่ทันได้เกิดเลย
อืมครับ
ครับปู
ค่ะ
เออบ่ทันได้เกิดเลยนั่นน่ะ
ครับ อืม
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันได้เกิดก็เอาที่เฮ็ดจั่งใดแม่นบ่
ครับ
อืม
งวดที่แล้วกับหนึ่งเก้าหกตรงๆเนาะปู
แม่นแม่นแต่ว่าเพิ่นเขียนไว้จักอยู่ใบใดเพิ่นเขียนไว้ให้อยู่เพิ่นเขียนไว้อยู่จักมันใบใดนั่นน่ะ
กับศูนย์สอง ครับปู
มันหลายคนมาจับโยมืมาจากโคราชเรามาจับหมุนหมดเรามาเมี้ยนมาหยังเอ้า
อ ม ครับ
ก็เอาแต่ผู้ที่เพิ่นสิเฮ็ดเนาะ
อืม ครับปู
ค่ะ
อ่าจั่งใดเราก็เอาไปเป็นภาพพจน์เอาไปใช้ดุลพินิจวิจารณญาณเบิ่ง
อืม ครับปูครับผม
เนาะ อ่าท้ายนี้ก็อันเงินห้างกับอ่าเตารีดเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่าก็สรุปลงให้ได้ก็นั่นล่ะมี 50 63นั่นน่ะ
ครับ ครับปู
เอาไปจับเอาผู้ใดมักตัวใดก็ไปจับเอาสลับสับเปลี่ยนเอา
ครับ
ค่ะ
อ่า
อืม
มันก็มันก็อยู่ในตามที่เราปล่อยไปสู่ตัวนั่นล่ะ
ครับ
อ่า มันก็เอาเอาแต่อยู่นี่ ปู่บ่ทางใดมาปล่อยดอกสิดังมาได้ไสก็ช่าง
อืม
นอกจากกองสลากที่โทรมาเท่านั้น
ครับปู
ปู่ปล่อยตัวนี้นะซั่นปู่ค่อยสิปล่อยให้
ครับผม
ครับ
ก็บอกไปมันบ่มีดอกแนวนั้น
ครับ
ครับ
เนาะ
ค่ะ
อ่าเอาใต้ก็ให้พากันร่ำรวยร่ำรวยเด้อวันที่หนึ่งน่ะเออวัน
อืม
ค่ะ
ที่สิบหกมิถุนาหกหามื้ออื่น
ครับปู
ค่ะ
ขอให้พากันเป็นเศรษฐีในมื้อนี้เวลานี้ให้เป็นเศรษฐีตลอดกาล
สาธุค่ะปู่
เออขอให้สุขีสุขขังสตังค์มีใช้กันเยอะๆ ถูกหวยด้วยเบอร์ลอตเตอรี่สิบหกมิถุนา
ครับ
อ่าชอบกระจัดคัดกระพานอ่ะให้ร่ำรวยร่ำรวยจ้ะสาธุ
ส
ครับส
เจริญพรเด้อ
าธุค่ะ
สาธุครับปู
สาธุครับ
แคปเอาครับผมปูสายเขมรครับโค้งสุดท้ายครับผมครับ มีปูทำพิธีเหล็กเงินห้างครับ ตามที่ให้เห็นได้พี่น้องครับ จะศูนย์เจ็ดห้าแปดหรือศูนย์สามห้าแปดครับ แล้วแต่ตีเอาเด้อครับพี่น้องครับสองตัวตัดเอาครับ จะศูนย์สามจะห้าแปดกับตรงกับเลขสองตัวที่ปูเน้นให้ครับแล้วก็เลขเตารีดโบราณครับนี่ปูทำพิธีครับงวดที่ผ่านมาหนึ่งเก้าหกตรงๆครับแล้วก็ศูนย์สองงวดนี้ครับพี่น้องชัดเจนห้าศูนย์หกสามนี่ครับบ่าวเถาเขียนให้เพื่อ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับเนาะสายตาบดีนี่ครับผม ห้าศูนย์หกสามปูกระยำสองตัวตัดเอาครับผมจะหกสามจะห้าศูนย์แต่ปูเน้นที่ศูนย์สามกับห้าแปดครับพี่น้องสามตัวเจ็ดห้าแปดหรือศูนย์หกสามครับอ๋อครับฝากไว้สำนีครับท่านผู้ชมครับ อย่าเจ็บอย่าจนเดี๋ยวคุณอามา
นี่เนาะครับ เลขเตารีดกับเลขเงินเหรียญห่างครับ อืมตามนี้นะครับ พิจารณาเอาครับผู้ใดมักกดติดตาม ชอบก็กดไลค์ขวัญฝ่าผ้าโชคด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ